โอ้ยพลาดแล้ว
โอ้ผ่านเลยเมื่อกี้กำลังสู่เตี้ยนดูๆเลยปะ โอ้นะครับ อ๋อเมื่อกี้ลืมกดถ่ายวิดีโอไหม
จบ
โอ้จบเลยลากมาบักงาม พาดเดียนนุ่งๆลงคลิปพลาดเลย โอ้โหรุด
ไม่ได้พกมัน
ปล่อยลงไปไม่ดิ
ตายติ
โอ้ครับเอา ปลาช่อน2ตัวครับชะโด1ตัว
นี่มันติดตรงนี้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ปากฉีก ตอนแรกเต็ม
เสียดายเมื่อกี้เตียนดงๆเลย ลืมกดคลิปไปไหม
จบแล้ว
เอาถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนเอาขึ้นแล้วก็ได้แล้ว <laughs> โอ้ยครับไซส์สวยครับ2 โลกว่าครับโอเค เรียบร้อยอ่ะ
ไม่ได้ที่ใส่ใหญ่อยู่ในรถ
ตรงนี้ก่อนก็ได้
อันนี้มาแบบเป็นพกพาใส่พกพา อันนี้อยู่ที่รถ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวมีผลงานต่อครับ